ชวนมาชิมของอร่อยที่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้ากันครับ ช่วงเย็นหลังเลิกงาน มาเดินกินอาหารที่ตลาดอินดี้ มีแต่ของอร่อย มีร้านอะไรน่ากินบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ ข้าวปลาแกะแม่บุญชู ฟรีผัก ฟรีน้ำพริกกะปิ น้ำปลาพริกมะม่วง ร้านห่อหมกทะเลร่วม มีหมกปลาอินทรีเซ็ตสุดคุ้มพร้อมข้าวและไข่ต้ม สี่สิบห้า บาท หมกไข่แมงดา หมกกุ้ง หมกปูห่อละ สามสิบ ร้านน้ำมะพร้าวปั่น ถ้าเพิ่มเนื้อมะพร้าว ห้าสิบ บาท หอมชื่นใจ ร้านข้าวผัดกระเพราหมู เนื้อหน่อไม้ตับ ไม่แพงครับ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาท ร้านเกี๊ยวซ่าทอดมีซอสให้เลือกสี่แบบ มีไส้หมูและไส้ไก่ ร้านเครปเย็นสไตล์ญี่ปุ่น ตลาดอยู่ระหว่างซอยจรัญสนิทวงศ์ สี่สิบเก้า ถึงซอยจรัญสนิทวงศ์ ห้าสิบเอ็ด นั่ง เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีบางยี่ขัน ประตูทางออกที่หนึ่ง เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ